ความหมายของผู้หญิง ที่ผู้ชายหลาย ๆ คนไม่เข้าใจ อย่างเช่น ขอเวลาห้านาที รอไปเถอะ ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง อืม มันกำลังไม่พอใจอยู่ ถ้าเขาถามว่า เขาอ้วนไหมอะที่รักมึงอย่าพูดความจริงนะ ตามใจ ต้องตามใจมันนะ อยากทำอะไรก็ทำ ห้ามทำเด็ดขาด จะไปไหนก็ไป ห้ามไปเลยนะ อย่ามายุ่ง ต้องรีบง้อเลยนะ วางสายก็ได้ ห้ามวางเด็ดขาด ว่างไหม มีอะไรจะคุยด้วย ให้คิดไว้เลยนะ ว่าทำอะไรผิดมา ถ้าเขาเฉยๆ ไม่พูดไม่จานะ ทำใจไว้ได้เลย